กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมใหม่สโตร์ไทยล่าสุดมาแล้วนะภาพสวยน่ารักน่าเล่นมากนะคล้ายๆแจ็คสไปโร่เลยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะโดยเฉพาะวันนี้นะครับผม เราจะเติมกัน กับเกมกันดั้มนะฮะ ใครจะเติมกับกันดั้มเติมกับร้านเรานะฮะ rate ถูกมากแล้วก็ทักมาเลยที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะ แล้วก็จะเติมเกมไหนว่าเป็นทุกเว็บเซโซโลคาบาพับจีนะฮะมีหมดนะฮะ ก็ฝากไปด้วยซับ Ragnarok Classic M นะเติมทุกเวอร์ชันเลยนะฮะว่าจะเป็น Ragnarok เวอร์ชันไหนนะรับเติมหมดนะฮะรายละเอียด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะผม เดี๋ยววันนี้มีคนเติมนะฮะ กันหน่ำแน่นอนสำหรับ ถังซานเอ้ยไม่ใช่ กันดั้มเนี่ยถ้าไม่ได้ตัวละครเขาก็เติมกันนะเนาะ วันเงินออกซะด้วยเนี่ย ก็มาดูเกมนี้ก่อนครับผม ภาพสีสันสดใสนะน่าเล่นมากนะผม ถ้ามาเล่นใน iPad นี่ตัวเล็กนิดเดียวเองนะ ถ้าเล่นกับจอคอมก็โอเคได้นะตัวใหญ่ดู เห็นรายละเอียดผมว่าไม่เหมือนแจ็คสไปโร่เลยนะเนี่ย มีเซิร์ฟเดียวอยู่ครับตอนนี้ใครจะเล่นเนี่ย เหมือนหนังเลย ดูเลย โอ้ใครชอบหนังแจ็คสไปโร่นี่ไม่ควรพลาดนะ ไอตัวไฟนี่เชิงจะเก่ง เนี่ยโคตรคือนะผม เอาแล้วฮะฉากนี้ก็เล็กหน่อยนะครับผม ใครเล่นในมือถือก็มองต้องใช้แว่นขยายส่องเอานะครับผม แต่ถ้าเล่นในจอคอมมันก็น่าจะ เห็นชัดเจนนะครับผม บรรยากาศเกมก็ เอาเรื่องนะมีภาพเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่นนะ มีภาพเคลื่อนไหว ฉากก็ไม่ได้แบบแข็งก็ นี่7 วันนะครับผม ฉาก chapter 1-2นะตะกี้มันฝึกนะ ดูดิว่าจะแจกอะไรไหมนี่ฮะ ฉากทะเลสวยมาก ทำไมมันสู้กันไกลขนาดนั้นวะ นี่ครับเราก็มีตัวละครอยู่4ตัวนะผม โอ้โหยิงก็ดิจิต้านะดิจิต้า อันนี้ฟันขึ้นไปนะผมอันนี้ ปล่อยไฟไปอะไรกันนะผม เนี่ยซูมมาใกล้ๆอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> รู้ว่ามันเป็นที่ฉากวะ <laughs> น่าจะเป็นที่ฉากนะครับนี่ได้ตัวนี้มาด้วย มันจะเป็นช่วงฉากการสอน อันนี้บวก นี่จริงๆเรามีแค่2ตัวนี้นะผม เป็นที่มุมกล้องมุมฉากหรือเปล่าเนี่ย นี่ออโต้ได้แล้วนะครับคูณ2ยัง มีเปลี่ยนมุมกล้องไหมเนี่ยนะมันเป็นอยู่ที่มุมกล้องของฉากเนี่ยบางทีก็เข้าใกล้บางทีก็อยู่ไกลนะ ก็พอมองเห็นสังเกตได้อยู่ครับ นี่ฮะถ้าไม่ตายขวาน เบาเบา เป็นมุมกล้องของฉากนะ เนี่ยถ้ามุมกล้องซูมใกล้ๆแบบเนี้ยเหมือนจบฉากเนี่ยโอเคอยู่ ต้องส่องแว่นขยายดูนะผม นี่ได้ตัวนี้มาแล้ว ปืนคู่กู้โลกนะ นี่ครับใส่น้องตะกี้มานะ ระดับ A นะผม นี่สายสัมพันธ์มีสายสัมพันธ์ด้วยบวก HP 1% นะผม ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม นี่มาบนเรือนะครับผม ก็เกมน่ารักดีนะเกี่ยวกับโจรสลัดนะ ยอดดาวน์โหลดยังน้อยอยู่นะ 50K อยู่เลยนะผม ใครอยากลองมาเล่นก็จัดไปได้นะ สโตร์ไทยล่าสุดเลยนะ โอ้โห ไอ้ขวานนี่มันเปรียบเหมือนแท้งไฟนี่ก็เปรียบเหมือน สายเวทโจมตีอะไรเงี้ยเนาะ ปืนก็สายยิงนะผมเหมือนธนู ไม่รู้จะได้เปิดกระชาฟรีหรือเปล่านะ นี่มาแล้วฉาก <laughs> ใกล้สุดเลย ชัดเลยเหมือนหนังนั่นเลย <laughs> คือนะ นี่4ตัวแล้ว เจอบอสนะฮะโอ้โห เดี๋ยวรอเกตถ้าไม่ตายมัน อย่างนะเก็บไว้ใช้เวฟ2นี่เจอแล้วนะผมของแท้ ระดับ S เลยตัวนี้ พ่นไฟใส่ก่อนนะไปเยี่ยง หายไปครึ่งหลอด โอ้เล่นง่ายครับภาพสวย ใครชอบแนวโจรสลัดก็ไม่ควรพลาดนะ สโตร์ไทยเติมแพ็คครั้งแรกได้ด้วย ให้อัพแล้ว skill นะมี skill ด้วย อัพ skill 2นะ ยังสอนอยู่เลยไม่เลิกเลยเนี่ย <laughs> ยังสอนอยู่นะผม น่าใช่เราจบด่านหนึ่งเลยหรือเปล่า เอานะได้ skill ใหม่น่าจะแรงขึ้นนะผม นี่เป็นไง เฮ้ยมี heal ครับผม ไอ้โอ้ tier SS heal นะตัวนี้สวอนนะ ใช่ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> มีเรื่องราวนะ กัปตันสวอนนะ โอ้โห หนาจัดเลย ฮิวไหมเนี่ยฮิวนั้นน่ะ แสงเขียวๆนะ โอเคนะ เสียอย่างเดียวคือตัวมันเล็กแล้วเป็นแนวตั้งด้วย อันนี้ก็ที่โอ้โหตัวละครระดับ SS เหมือนกันนะ มาช่วยเรานะตัวนั้น อิลิซ่า โอ้โห โคตรแรง เนี่ยตัวโจรสลัดผู้หญิงด้านหลัง ฟันไกลมากนะ โอเคจบเรียบร้อยนะดูดิสอนอะไรอีกนะ สคริปต์การสอนเลย ใกล้จบด่านหนึ่งแล้วผมอีก2ด่านเอง ก็ปล่อยออโต้ไปก่อนนะ นี่หลักๆตัวเราจะมีแค่3ตัวนะนอกนั้นก็จะมาเป็นตัวช่วยนะผู้ช่วยของเรา idle แนวตั้งงานดีมาแล้วจ้าสโตไทย ตัวเล็กกระจิตหนึ่งนะฮะ แล้วดันทำเป็นแนวตั้งซะด้วยนะ เสียดายถ้าเป็นแนวนอนนี่น่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะ ก็ลองใช้ บังคับ rotation control ดูนะ อัพสักหน่อยไปผมว่า อะไรอ่ะ สายสัมพันธ์ก็ถูกแล้วนี่ว่า อันนี้เป็นแท้งนะครับ เฮ้ยน้ำยาหมดขนาดเร็วขนาดนั้น เลย น้ำยาไม่พอ เวรกรรม เรียบร้อย เอาครับเอาเป็นขอบเขียวให้หมดนะ โอเคหมดเกลี้ยง ได้แค่นี้นะผมอัปเกรด นี่รับกล่องของขวัญตรงนี้ไปด้วยนะผม อีก2ด่าน จบแน่ๆ ด่านหนึ่ง นี่ พี่แจ็คมาช่วยนะ อันนี้โอ้โหมี3เวฟเหรอ อู้แรงขึ้นเยอะครับ ไฟแรงขึ้นเยอะเลยตอนนี้ อัพเลเวล10กว่านะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรไม่รู้ดำปี้เลย <laughs> คนงานใต้ดินเนี่ยคุกใต้ดิน ก็เล่นถือว่าเพลินอยู่นะครับ ใครหาเกมเล่นอยู่ เอาละฉากสุดท้ายครับ ดูซิจะแจกใบกระชาให้เปิดไหม นี่ เจอกับบอสกับตัน อังกฤษหรือเปล่าเนี่ยหัวน้ำเงิน ท่านวิว มี3เวฟอันนี้ไม่ต้องห่วงนะฉาก ไฟไหม้ สวยงาม อย่างครับจะเป็นเรื่องครับ ฉาก2ฉาก3น่าจะสู้กับ บอสจริงๆเลย อัพ skill แรงขึ้นนะ ไฟ นี่เจอคนนี้แน่นอน โอ้โหดาบโคตรใหญ่ <laughs> ระดับ tier S ระดับ S นะฮะ ก็ไม่เท่าไหร่ เนี่ยมีเนื้อเรื่องคุยกันด้วยนะฮะ โอ้โหแทบเจาะไม่เข้าอ่ะ ขนาดมีคนมาช่วยแล้วเนี่ย โอ้โหผมว่าขวานเราใหญ่แล้วนะดาบใหญ่กว่าขวานเราอีกนะ ด่านบอสดาบบอสนี่โหด <laughs> ตายแล้ว จบนะเดี๋ยวไปดูข้างนอกแจกอะไรบ้างนะครับผม เสียดายอย่างเดียวตัวเล็กนิดเดียวเองนะ นี่บอกแจกตัวนี้นะฮะ วิวดาบคู่ จริงๆด้วยนะแจกตัวนี้ระดับ S เลย โอ้อัพเยอะซะด้วยนะ ขนาดจบยังสอนอยู่เลยอ่ะ <laughs> นี่ครับได้กล่อง เดี๋ยวค่อยมารับนะฮะ เฮ้ยมันสอนจะไปด่าน 2-1เลยอ่ะสอนยาวมากนะ เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะผมเนี่ยดูดิฉากสวยมาก โอ้เจอกับเรือดำนะฮะ เรือดำในตำนาน แบ็คโคลหรือเปล่า เดี๋ยวน่าจะจบ 2-1 น่าจะเลิกสอนนะ นี่ได้ตัวระดับ S ตัวนี้มาค่อยชั่วนะ มันยืนหน้าพอๆกับขวานนะครับช่วยแบกได้ เอาแหละ จบแล้วนะจะแจกอะไรหรือเปล่า แจกเศษเรือเห็นแวบๆโอ้โหแม่งสอนยับเลยนะนี่ไงเห็นเรือแล้ว เรือใหม่ของเรา เดี๋ยวผมออกไปดูหน้าบ้านเนี่ยนี่ quest โอ้ quest รายวันนะนี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับเล่นเพลินๆสนุกๆนะรับของให้จบ เก็บของท้าทายด่านอัพตัวละครนะฮะ ทำ quest ให้ครบนี่ได้ของทั้งนั้นเลย ก็ถือว่าแจกน้อยนะดูอะ ทีละ5ทีละ10นะฮะ ตัวละครก็มีเต็มนี้เลยนะครับผม เยอะมาก อีเวนต์ก็มี นี่กลับมาในเมืองนะครับผม ผมเห็นเมลเมลเนี่ย <laughs> น่าจะแจกเลยในนี้นะครับผม โอ้โหแจกแค่นี้เอง โอ้แจกน้อยมากนะฮะ7 วัน แจก tier S ระดับ ตัวนี้มาฟิลิปนะ เป็นสาย sup นะก็ดีมีสาย sup แจกนะน่าจะเป็นตัวฮิว มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะมีเพชรซื้อ โอ้โหแพงจัดนะ ดูเพชรเราเก็บได้แค่นิดเดียว แจกเงินนะผม แจกเศษตัวโจรสลัด ก็ใครชอบแนวโจรสลัดก็ไม่ควรพลาดนะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่ามันแจกไม่เยอะมากนะแต่ว่าเล่นเพลินๆตัวเล็กๆไปเรื่อยๆมีระบบเยอะแยะไปหมดนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม